สวัสดีครับพบกับต้อมขายฟอร์ดนะครับ วันนี้อ่าพามานะครับน้าต้อมขายฟอร์ดครับที่ฟอร์ดกระปะพฤกษ์นะครับผมวันนี้จะพามาดูนะครับเจ้า Raptor นะครับเครื่องยนต์นะครับผมกำลังม้าอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเจ็ดแรงม้านะครับผมแรงบิดอยู่ที่ห้าร้อยแปดสิบสามนิวตันเมตรนะครับผมกำลังเหลือๆนะครับกับ Raptor คันนี้นะครับผมนะครับผมคันนี้นะครับราคาอยู่ที่หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าสี่เก้านะครับผมหนึ่งล้านเก้าแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับมีอะไรบ้าง นะครับผมเริ่มแรกนะครับผมจะมีนี่เลยกระจังหน้านะครับ F O R D นะครับผมคือเป็นตัวตรงของ Raptor เขาเลยครับผมจะเป็นเอกลักษณ์ของเขามาแบบนี้เลยนะครับผมอ่าแล้วกับสีดำด้านนะครับผมดำด้านนี้คือ Black Edition นะครับผมตัวนี้คือจะเป็นสีที่นิยมมากนะครับผมในในในการ wrap สีตอนนี้นะครับผมด้านข้างของต้อมนะครับ ตรงนี้จะเป็นบันไดไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันมีความพิเศษยังไงนะครับ หลังจากที่เราเปิดประตูเข้ามานี่ครับเป็นไงครับ ไฟฟ้าจะบานออกมาตรงนี้ได้เลยเห็นไหมครับผมอ่านะครับผม เราขึ้นไปเหยียบได้เลยนะครับสำหรับบันไดไฟฟ้านี้นะครับ ผมแข็งแรงทนทานครับ ไม่ต้องกลัวครับผมใช้งานได้จริงแน่นอนนะครับผมอ่าเวลาเราปิดมันก็พับเก็บนะครับ ประโยชน์ของมันคือเราไม่ต้องกังวลกลัวว่ามันจะไปชนอะไรนะครับ แล้วก็ข้างบนนะครับเป็นหลังคาของ Hamer เลยครับแบรนด์ Hamer นะครับ พร้อมไฟสปอตไลท์นะครับส่องสว่างสำหรับเรายามเข้าไปตั้งแคมป์นะครับ มืดมืดดึกดื่นเราสามารถเปิดไฟให้สว่างได้เลยในป่าสายลุยใช้ที่นี้ได้เลยนะครับ ผมใช้งานได้จริงนะครับ ผมกับไฟสปอตไลท์ของ Hamer ตัวนี้นะครับผม ด้านข้างนะครับมาเรื่อยๆมาก็จะเป็นในเรื่องของอ่าด้านสีเห็นไหมครับสีด้านข้างแล้วครับ นี่มีเพิ่มเติมเข้ามาก็จะเป็น Hamer ครับผม roll bar นะครับผม roll bar แขนยาวของ Hamer เลยเห็นไหมครับผม ตัวนี้เป็นที่นิยมเลยครับ ติดกันเยอะนะครับ ตัวนี้พร้อมกับไฟด้านท้ายนะครับผมนี่จะไฟดวงดวงที่สามเห็นไหมครับ เป็นไฟเบรกดวงที่สามนะครับของตัว Raptor คันนี้นะครับผมเจ้าเบนซินนะเครื่อง สามจุดสาม สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมเจ้าตัว Raptor ตัวนี้หรือว่าอยากจะได้ wrap สีแบบนี้ติดต่อสอบถามต้อมได้เลยครับอ่าศูนย์เก้าสอง สองเก้าห้า ห้าห้าศูนย์แปดนะครับโทรมาได้เลยครับ